โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ฉะเชิงเทราเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสองทับสอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเสม็ดเหนือ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบสอง คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน โดยนางสาวขวัญสิริบุญสรร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน คำขวัญของโรงเรียน ความรู้ดี มีคุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี รักศักดิ์ศรีความเป็นไทย พอใจเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักสิ่งแวดล้อม เตรียมพร้อมสู่งานอาชีพ โรงเรียนวัดเสม็ดเหนือชิดประชาสรรค์ เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอน ให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรม ในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมอบรมลูกเสือเนตรนารีจราจร เพื่อปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในบริเวณโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีวินัยในการเคารพกฎจราจร และผู้เรียนรู้จักความเสียสละ มีความรู้และคุณธรรม ทางโรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้จัดตั้งชุมนุมเพื่อพัฒนาผู้เรียนโดยมีชุมนุมต่างๆดังนี้ หนึ่ง ชุมนุมดนตรีไทยสากล เป็นชุมนุมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมยามว่างที่ตนเองสนใจ ได้แสดงออกถึงความสามารถของตนเอง และเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกของความเป็นไทยให้แก่ผู้เรียน อันจะส่งผลถึงความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนของสังคมไทยสืบไป สอง ชุมนุมนาฏศิลป์ไทย เป็นชุมนุมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักและเข้าใจตนเอง มีทักษะชีวิต พัฒนาบุคลิกภาพ ลักษณะนิสัย และผู้เรียนได้อนุรักษ์การแสดงนาฏศิลป์ไทย สามารถปรับตัวเข้ากับสังคม ปัจจุบันและเตรียมพร้อมสู่อนาคต สาม ชุมนุมห้องสมุดมีชีวิต เป็นชุมนุมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีนิสัยรักการอ่าน รักการค้นคว้า ใฝ่เรียนรู้ สี่ ชุมนุมคลินิกภาษา เป็นชุมนุมที่บูรณาการในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ และภาษาไทย ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะทางด้านการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน พร้อมที่จะก้าวสู่สังคมในปัจจุบัน ห้า ชุมนุมเกษตรพอเพียง เป็นชุมนุมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ปฏิบัติจริง ในด้านการทำปุ๋ยหมัก การปลูกพืชผัก และเป็นการส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพการเกษตรพื้นฐานให้กับผู้เรียน และทางโรงเรียนได้จัดตั้งกิจกรรม ศูนย์การเรียนรู้ต่างๆขึ้นดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้ที่หนึ่ง มหัศจรรย์แห่งโลกรีไซเคิล ศูนย์การเรียนรู้ที่สอง เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ที่สาม ผลิตสื่อด้วยมือเรา การจัดกิจกรรมต่างๆ ทำให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ บุคลากรสถานศึกษาได้พัฒนาหลักสูตร ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแผนจัดการเรียนรู้ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญของผู้เรียน ครูผู้สอนมีการจัดทำสื่อที่หลากหลาย ผลจากการจัดทำกิจกรรมการสอนแบบบูรณาการ ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เช่น การแข่งขันความสามารถในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ หกสิบเก้า ได้เป็นตัวแทน แข่งขันระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน สามสิบสี่ รายการ และได้เป็นตัวแทน แข่งขันระดับชาติจำนวน สาม รายการ ดังนี้ รายการที่หนึ่ง การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนาน สามมิติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รายการที่สอง การแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานปล่อยอิสระ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รายการที่สาม การแข่งขันพูดภาษาจีน นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ สามารถปฏิบัติตนพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมตลอดเวลา
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
แบ่งปันรอยยิ้ม